สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะ พี่น้องจ๋าผู้ใดอยากเลี้ยงกาแฟยายไพเลี้ยงได้เนาะค่ะ พร้อมเพย์เนาะพี่น้องเนาะ 0946382595 เนาะค่ะ เลี้ยงกาแฟยายไพได้แล้วค่ะเนาะ หรือว่าอยากสนับสนุนค่าเน็ตยายไพก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง 0946382595 เป็นพร้อมเพย์เนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นบอกว่าสัปเหร่อเจอว่าซั่นพี่น้อง เด่นบนมาดูค่ะ งวดแรกเนาะค่ะ ที่ไปพ้อเลยเอามาให้เบิ่ง 980 982 981 เลขเด็ดว่าซั่นพี่น้อง เลขเด็ด 16 พฤษภาว่าซั่นเนาะค่ะ สัปเหร่อเจอว่าซั่นพี่น้อง สามคู่เน้นๆ พี่น้องจ๋า จัดไปคันมักเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดตะพาโชค แนวทางเลขเด่นตัวเดียวเพิ่นงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะ บนก็ไม่มาล่างก็ไม่มา 10 หน่วยบนล่างเนาะค่ะเนาะ 10 หน่วยบนล่างวันนี้ให้ 7 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ จากแนวทางแอดตะเนาะจ้ะ วิ่งตัวเดียวมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างของแอดตะเนาะจ้ะ 7 ค่ะพี่น้องค่ะ 7 อะไรดีว่าซั่น 78 คือยายไพฝันบ่ ยายไพฝันว่าได้ อันฝันเห็นเลขลอยมาเนาะจ้ะ 21 และ 78 เนาะค่ะพี่น้อง ฝันอีหลีพี่น้อง บ่ได้โกหกเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้เอามาจากไหน คือความฝัน ถ้าฝันยายไพกะน่าลุ้นเนาะพี่น้อง กะน่าลุ้นค่ะพี่น้องค่ะ โดนๆ จะฝันเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะฝันก็คือเป็นเลขเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดคิดดีเนาะค่ะ สามตัวบนโตดเนาะจ้ะ 260 250 360 350 261 251 361 และ 351 แนวทางของแอดคิดดีเนาะค่ะ วันอาทิตย์เหงาๆ พี่น้อง ผู้ใดอยากเลี้ยงกาแฟได้เนาะจ้ะ 0946382595 เนาะค่ะ พร้อมเพย์เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางถ้าหลุดแอดบ่ได้ตั๋วเด้อว่าซั่น เพิ่นว่า แนวทางหนุ่มศรีสะเกษเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 10 18 50 และ 58 บนตรงไม่กลับสำหรับคนงบน้อย หนุ่มศรีสะเกษพี่น้องจ้า มักกะจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เสียงใกล้จะหายแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังไออยู่ค่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยเซาแล้ว เหลือไออย่างเดียวค่ะพี่น้อง เสียงเลยยังบ่มาเนาะจ้ะ อันนี้แนวทางของจ่าเขากรวดงวดที่แล้วเข้า 9 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้พี่น้องจ๋าเด่นอยู่ที่ 1 2 4 5 6 เพิ่นเอาตัวคัดเน้นๆ ออกมาอยู่ที่ 2 4 5 เนาะจ้ะ จ่าเขากรวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปักหลัก 10 หน่วยข้างเทิงว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีชื่อเด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นให้3ตัวมาแต่ว่ายายไพไปพ้อมางวดนี้เป็นงวดแรกเลยเอาลองมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า019งวดที่แล้วเข้าตรงเนาะจ้ะ 16/5/66 อุ้ยเลขฝันยายไพเลยพี่น้อง212เนาะจ้ะเอาพี่น้องคันว่าฝันก็จังมาดีแท้พี่น้องค่ะ มักอยู่เด้ยายไพมักอยู่เด้อันนี้คือมักอีหลีเลยฝันจำได้ส่วนมากยายไพฝันจะจำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ21และ78เนาะค่ะเลขฝันยายไพพี่น้องค่ะจะเว้าจังซี่ล่ะบ่ต้องถามว่าฝันหยังฝันแล้วค่ะคันฝันก็คือบอกเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้หวงเลขเนาะค่ะฝันปึ๊บฟ้าวบอกเลยยันจำบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าฝันแต่ต้นคักเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างของแอดสมเนาะจ้ะเด่นล่างงวดที่แล้วเด่น6กับ7มา7เนาะจ้ะออกมา6เนาะพี่น้องออก6 5งวดนี้แล้วบอกว่า7กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งจวดจ้า78กับ21ไว้เนาะพี่น้องเนาะบ่ถือแกว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะมันเป็นเพียงแค่แนวทางบ่แม่นแนวทางมันเป็นแค่ความฝันเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นให้มาเนาะจ้ะเลขไทยเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าจังซี่แหละ ของเสคมเนาะจ้ะข้างบน21กับ81นั่นเห็นบ่ข้างล่าง07กับ47 3ตัว921และ981เสคมเนาะค่ะถ้า7มามีให้เห็นแน่นอนว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าอ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าบนมี1ล่างมี7ว่าซั่น21เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นคือบอกว่า87กับของยายไพโลดเนาะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรใหม่ล่างตรงๆเน้นตรงจากแนวทางของบ่าวไทยหยอเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้า65เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นจับได้อยู่ที่เอาตัวเน้นเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเพิ่นเน้นอยู่ที่76 86 96เน้นสุดๆก็คือ96ว่าซั่นบ่าวไทยหยอเนาะค่ะพี่น้องเอาคันมักก็ว่าไปตามสูตรเพิ่นเลยเนาะค่ะ จวดจาดฟาดบึมเลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ มักตัวใดก็จวดจาดนำเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่า10หน่วยบนเดินดีว่าซั่น58งวดผิดแค่3งวดจากแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคันมักก็จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า6 7 8 9มาตัว แนวทาง10หน่วยบนเดินดีเนาะค่ะพี่น้อง เอามากัดจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องจ้าพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์แปะประมาณนี้ หน่วยบนอย่างเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกับ 10 หลักหน่วยอย่างเดียวนะคะ มาเบิ่งค่ะว่าอาจารย์แปะ 902367 มักกะจวดนำเพิ่นเลยพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จากแนวทางของอาจารย์แปะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยบนล่างเนาะค่ะ จากแนวทางของปู่ชัยเนาะค่ะ 378 มาได้ทั้งบนและล่าง มาได้ทั้งหลัก 10 และหลักหน่วย แนวทางของปู่ชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ต่อกฤษณะ 10 หน่วยเนาะค่ะ 10 หน่วยน่าจะเป็นแนวทางถึงเนาะค่ะ งวดที่แล้ว 1 กับ 4 มา 1 เนาะพี่น้อง มาหลัก 10 งวดนี้ 0 กับ 3 มักอาจารย์ใดจั่งแคปเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะ เพิ่นกะคัดเด่นๆออกมาอยากให้ถืกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์เพิ่นกะแบบเอาคัดออกมาแบบสุดๆแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงอึ่งว่าซั่นพี่น้อง งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะค่ะ ยายไพเอาไปเห็นก็เลยเอามาให้เบิ่ง งวดที่แล้วเพิ่นฟัน 56 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 839 กับ 42 ว่าซั่น 83 89 และ 39 จากแนวทางของลุงอึ่งเนาะค่ะ คันมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยล่าง หลัก 10 กับหลักหน่วยล่างของแอดหนูน้ำเนาะจ้ะ หลัก 10 อยู่ที่ 903 หลักหน่วยอยู่ที่ 703 พี่น้องจ๋า งวดที่แล้ว หลัก 10 เข้า 6 หลักหน่วยเข้า 5 เนาะจ้ะ หลักหน่วยล่างเพิ่นอยู่ที่ 703 พี่น้องมีสิทธิ์เบิ้ลได้ เพราะว่าเพิ่นชนกัน หลัก 10 กับหลักหน่วยชนกันอยู่ที่ 0 เนาะ 0 กับ 3 เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะจ้ะ หลักหน่วยอยู่ที่ 703 หลัก 10 อยู่ที่ 903 เนาะจ้ะ มีสิทธิ์เบิ้ลบ่พี่น้อง 00 และ 33 ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ 10 หน่วยล่างแอดหนูน้ำสมายเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดเก่าเงินเก่าทองเนาะจ้ะ วิ่งบน 8 วิ่งล่าง 9 เนาะค่ะ 9 เงิน 9 ทองจัดไปค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้ใดมักแนวทางเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดซูเปอร์แมนพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นเข้าได้ค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้แล้วบอกว่า 89 อ๋อ 80 89 90 และ 99 พี่น้องคะ ยายไพสิจัดนำ ผิดถืกบ่ว่ากันสี่คู่ เพราะว่าล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ยายไพสิจวดจาดนำเพิ่น เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นเข้า 56 เนาะค่ะ ไปกลับสี่คู่ แต่ว่างวดนี้มีเบิ้ลบ่หลายเนาะจ้ะ 80 89 99 และ 90 เนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของซูเปอร์แมนเนาะค่ะ สองตัวล่างแอดซูเปอร์แมนเนาะพี่น้อง ผู้ใดมักจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 10 ล่าง สองตัวล่างของแอดซูเปอร์แมนเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของบิ๊ก แอดบิ๊กจอหอเนาะจ้ะ เอามาจับมัดกับอีกอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะค่ะ 8998 ไปส้นกับแอดซูเปอร์แมนเมื่อกี้ 89 เนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เอาของอีกอาจารย์ท่านหนึ่งมาจับมัดกับแนวทางของอาจารย์กุย อาจารย์ไส้กูเนาะจ้ะ 9559 ว่าซั่น ยายไพก็ได้หามา แต่ไปติดดับสายแข็งเลยบ่มั่นใจเนาะพี่น้องงวดนี้เนาะ อ่ะ คันผู้ใดมักกะจวดจ้าดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ 9559 ว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางหน่วยบน แนวทางของแอดเวียงพิงเนาะค่ะ 934 567 มาตัวใดตัวหนึ่งหน่วยบนเนาะค่ะ จากแนวทางแอดเวียงพิงเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า